iPhone 15 Pro Max นะครับที่กำลังจะออกมากับ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับที่จะออกต้นปีหน้า กล้องใครมันจะดีกว่ากันครับ วันนี้ก็มีแนวความคิดเรื่องกล้องนะครับมาเปรียบเทียบกันระหว่าง Samsung กับ Apple ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมใช้ Apple แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ถึงกับว่า Apple เท่านั้น Apple เป็นพระเจ้าก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคือถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับ Apple ผมก็ว่าไปตามความรู้สึกผมนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวผมในมุมมองของผมนะครับถ้าคุณมีความคิดเห็นแตกต่างทักทายคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับเราไม่ดราม่านะครับคือเราเป็นคนใช้ใครชอบอะไรก็ชอบอันนั้นนะฮะอ่ะคราวนี้ความรู้สึกผมคิดว่าแนวคิดของกล้อง Samsung กับ iPhone เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีแนวคิดต่างกันนิดนึงตอนนี้ Samsung เหมือนจะล้ำ iPhone ไปมากเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับกล้องแต่ iPhone นะครับก็ยังทำยอดขายได้ดีมากๆนะฮะคือไม่ได้น้อยหน้าเลยปีที่แล้วนี่ก็ขายได้บอกว่ารู้สึกจะเป็นอันดับติดอันดับต้นเลยนะครับคราวนี้ทำไม กล้อง iPhone นะครับถึงตาม Samsung ไม่ทันแล้วเขามีแนวคิดยังไงเรามาคุยกันคร่าวๆจุดเด่น Samsung ตอนนี้200 เมกะพิกเซล200 ล้านเนี่ยแบบคือแบบโห ความละเอียดของภาพเนี่ยมันใหญ่มากมันอลังการมาก Periscope Lens ซูมได้ไกลอะไรเงี้ยแล้วภาพละเอียดเนี่ยนะครับมันเป็นจุดขายจุดเด่นที่คิดว่าเขาเอามา ทำตลาดได้ดีมากทีเดียวแล้วก็ทดลองกันคนก็มาใช้เป็นที่กล่าวขานมากโดยเฉพาะS23 ที่เพิ่งออกมานี่คุณคงจะเห็นนะคนถ่ายพระจันทร์กันจนแบบจากตื่นเต้นจนเฉยๆแล้วเพราะมันเยอะมากเลยไล่เอาถ่ายพระจันทร์กันนะฮะตามในสปอตโฆษณาของเขาอะไรเงี้ยนะครับ Periscope Lens นะครับของ Samsung ส่วน Apple นะครับไม่ต้องพูดถึงตัว 15 นะครับรุ่นที่แล้วก็คือ 48 เมกะพิกเซลเท่านั้นเองถ้า 48 เทียบกับ 200 เนี่ยอย่าไปเทียบกันเลยดีกว่าความละเอียดของภาพมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ Apple เขาก็มีจุดอื่นในการขายของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ฟังก์ชันต่างๆในกล้องมี Action Mode มี Stabilize อะไรต่ออะไรของเขา iPhone จะถ่ายออกมาแล้วได้สวยกว่าในภาพกลางคืนนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าอยากคุยเรื่องภาพเนี่ย มันต้องแล้วแต่คนชอบด้วยคือสายตาคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนบอกว่าโอ้ย HDR ของ iPhone นี่ถ่ายแล้วเฟกมากหลอกมากมันสว่างเวอร์มันดูไม่เรียลมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนนะถ้าโอ้สวยชอบส่วนตัวผมก็ชอบนะ HDR เวลาถ่ายจาก iPhone อะไรเงี้ยผมก็ชอบบางคนก็จะบอกว่า Samsung ได้ภาพธรรมชาติกว่าบางคนก็ iPhone ได้ภาพธรรมชาติกว่าซึ่งตอนนี้มันอยู่กับตาคุณใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีจุดเด่นตัวหนึ่งที่ iPhone 15 เนี่ยคิดว่าออกมาแล้วน่าจะเป็นที่จับตามองแล้วเขาบอกว่าสำหรับปีนี้นะ 2023 เนี่ยอาจจะเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือที่ดีที่สุดก็ได้ นะครับแต่ว่ากว่าจะออกก็ปลายปีเข้าไปแล้วเดือนกันยาเพราะอะไรใช่ไหมครับเขาบอกว่า Apple นะครับจะได้เป็นเซ็นเซอร์นะครับของ Sony เนี่ยนะครับที่กล้องเนี่ยฮะใหญ่ถึงขนาด เกือบ 1 นิ้วเลยเหลือจุดอีกนิดเดียวก็นิ้วหนึ่งแล้วอ่ะอีกจุดอีกนิดเดียวนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนี่คือแบบลองคุณลองดูข้างหน้านี่นะครับแล้วถ้านิ้วหนึ่งเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมครับเลนส์หนาขึ้น โทรศัพท์มันจะดูยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าเลนส์ฉันจะปูดขึ้นมาแน่นอนเพื่อที่ว่า จะถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับจะเน้นตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ Samsung จุดเด่นคือเน้นไฟล์ภาพความละเอียดของไฟล์ภาพ 200 เมกะพิกเซลแต่ว่า iPhone ตอนนี้กำลังจะมาขายที่ตัวเซ็นเซอร์พยายามจะไฮไลท์ของเขาจุดไฮไลท์เขาตัวเซ็นเซอร์คุณคิดง่ายๆถ้ามันใหญ่ขนาดนิ้วหนึ่งนะครับมีกล้องอะไรบ้างที่ใช้เซ็นเซอร์ประมาณ 1 นิ้ว Point and Shoot เกือบทั้งหมดเลยในตลาดตอนนี้อย่างน้อยนะก็ต้อง 1 นิ้ว 1 นิ้วขึ้นไปนะครับเซ็นเซอร์ 1 นิ้วถือว่าใหญ่ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่แล้วถ่ายภาพได้คมแปลว่าอะไรครับพอเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นนะครับความสามารถของเลนส์ที่อยู่ข้างหน้ากล้องเนี่ยมันก็จะใช้งานได้มากขึ้นคือคุณสามารถจะถ่ายที่ที่มันมีแสงน้อยๆได้ถ่ายกลางคืนได้เพราะว่ารูรับแสงมันเปิดกว้างมากขึ้นเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะอันนี้ basic เลยนะครับเพราะฉะนั้น Apple เนี่ย ผมว่าจุดขายเขาจะขายเรื่องเซ็นเซอร์แล้วเขาจะต้องแน่นอนจะต้องมาเน้นถ่ายภาพกลางคืนหรือว่าถ่ายภาพที่ low light มากๆเพื่อเอามาสู้กับ Samsung แน่นอนนะครับ Samsung ก็ถ่ายดีนะปีก่อนนู้น Samsung ก็แบบว่าพยายาม Night Photography มาเรียบร้อยแล้วพยายามจะขายจุดนั้นแต่บางคนก็บอกว่า Apple ดีกว่าหลายคนก็บอกว่าถ่ายจาก iPhone สวยกว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ย iPhone ตาม Samsung ไม่ติด Samsung วิ่งไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็จริงนะ Samsung เนี่ยเหมือนกับว่าเทคโนโลยีเขาไปเร็วกว่า iPhone ค่อยๆตามมาแต่ว่าความรู้สึกของคนใช้นะฮะหลายๆคนนะครับเท่าที่ผม สอบถามมา research มาหรือว่าดู YouTube ช่องอื่นๆมานะครับ ข้อมูลหลายคนจะพูดมาคล้ายๆกันว่า Apple ถึงจะตามหลัง Samsung แต่ว่าความนิ่ง ความมั่นคงของ Product เขาหรือว่าของซอฟต์แวร์เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีมากกว่า เหมือนแต่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามออกมาช้ากว่าแต่ว่าชัวร์ดีแน่นอนอะไรประมาณนี้ทักทายคอมเมนต์มาผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่ดูช่องนี้อยู่นะฮะ ชอบ Samsung มากกว่า iPhone หรือว่าชอบ iPhone มากกว่า Samsung นะครับส่วนตัวแล้วผมก็ชอบทั้งสองอย่างนะแต่ว่าผมใช้ iPhone นะครับผมใช้ iPhone อยู่เนื่องจากว่า ผมอาจจะใช้ ทุกอย่างเป็น Apple หมดคอมพิวเตอร์ตัดต่อผมถนัดโปรแกรมไม่ก็ใช้ Macintosh แล้วใช้มานานแล้วมันก็คุ้นเคยติดนาฬิกาก็เป็น Apple Watch อะไรพวกนี้มี Apple TV มันก็เลยคิดว่ามันสะดวก เปลี่ยนคงยากแล้วล่ะ เปลี่ยนคงยากละ เพราะว่ามันคุ้นมันเคยชินไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็อยากจะฟังความคิดเห็นคุณที่ใช้ Samsung หรือใช้ Android อยู่นะครับว่า เฮ้ยลองเปลี่ยนดูไหมอันนี้มันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะ ผมอยากจะให้คุณมาโน้มน้าวให้ผมเปลี่ยนให้ได้เหมือนกัน ผมก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่ายังไงทักทายคอมเมนต์เข้ามา ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ได้มาเจอกันได้มาคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개를 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.